วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ แปดสิบเอ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเกิดใหม่ อาศัยความจริงเป็นพื้นฐาน จะปล่อยพลังที่อยู่ภายใน คำพูดเชื่อถือได้อาจจะไม่สวยหรู คำพูดสวยหรูไม่แน่ว่าจะเชื่อถือได้ ข้อความประโยคนี้หมายความว่า เต๋าที่ยิ่งใหญ่มีความเรียบง่าย ผู้มีเต๋าพูดจาไม่สวยหรู ขอเพียงมีเนื้อหาสาระ นอกจากนี้คำพูดยังธรรมดาเป็นส่วนใหญ่ แต่เบื้องหลังคำธรรมดาเหล่านั้น มีความลึกซึ้งด้วยสำนวนที่ง่ายๆ นอกจากนี้ทุกคนยังฟังเข้าใจและจำได้ สามารถเข้าถึงจิตใจผู้คน และก่อให้เกิดความรู้สึกร่วมได้มากกว่าคำพูดที่สวยหรู ดังนั้นจึงกล่าวว่า คำพูดเชื่อถือได้อาจจะไม่สวยหรู แต่คำพูดของชาวโลกมักหรูหราแต่เพียงเปลือกนอก แม้มีความไพเราะน่าฟัง แต่คำพูดเหล่านั้นไม่อาจหล่อเลี้ยงจิตใจ หรือสืบทอดสู่คนรุ่นหลังได้ ตลอดจนมีบางคนใช้คำพูดที่ไพเราะเป็นกลวิธีเพื่อแลกกับผลประโยชน์เฉพาะหน้า โดยไม่คำนึงถึงการรักษาคำพูด ดังนั้นจึงเรียกว่าคำพูดหรูไม่แน่ว่าจะเชื่อถือได้ คำว่าเชื่อถือในที่นี้หมายถึงสอดคล้องกับเต๋า ส่วนคำพูดที่เชื่อถือได้ หมายถึงคำพูดที่เป็นความจริงและไว้ใจได้ สามารถสะเทือนจิตใจและนำพาผู้คนเข้าสู่วิถีเต๋าได้ แม้ความเชื่อถือจะดูคล้ายไร้รูป แต่นั่นเป็นเพียงคำกล่าวสำหรับอวัยวะบนใบหน้าที่มีรูปทั้งห้าของมนุษย์ อันที่จริงในความเชื่อถือแฝงไว้ด้วยพลังงานมหาศาลที่อยู่นอกเหนือสิ่งที่มีรูป ด้วยเหตุนี้จึงอยู่เหนือการตัดสินของสมอง และเข้าถึงจิตภายในโดยตรง ดังนั้นมีเต๋าจึงมีความน่าเชื่อถือ ไร้เต๋าย่อมต้องไร้ความน่าเชื่อถือแน่นอน เพราะเบื้องหลังของความเชื่อถือคือการเคลื่อนที่ของเต๋า ความเรียบง่ายของคำพูดที่เชื่อถือได้ ได้ติดพลังของเต๋าอยู่ในตัวด้วย บางครั้งคำพูดที่เชื่อถือได้อาจฟังดูไม่แน่ว่าจะสวยหรู แต่เมื่อฟังอย่างละเอียด เบื้องหลังความไม่ไพเราะนี้กลับเป็นความสวยงามมาก ผู้ที่มีคำพูดเชื่อถือได้ จะเป็นคนเปิดเผย ใจกว้างและจริงใจ ในเวลาปกติไม่ค่อยพูด แต่หากถามเขา เขามักสามารถพูดได้ตรงประเด็น ให้ผู้คนแต่งตัวเรียบร้อย รับรู้ถึงความเจริญและเสื่อมโทรม และเข้าใจผลได้ผลเสีย ผู้ที่มีคำพูดน่าเชื่อถือ จะมีความซื่อสัตย์และน้ำใสใจจริง จะไม่เสแสร้ง แสดงความนอบน้อมและคล้อยตาม แต่จะแสดงความคิดเห็นที่เหมาะสมในโอกาสที่เหมาะสมเท่านั้น การกุมระดับที่เหมาะสมคือภูมิปัญญาของเขา หากไม่รู้จักหักห้ามคำพูดไว้ คิดเอาเองว่าตนได้กุมสัจธรรมไว้ จึงกล่าวโทษผู้อื่นตามอำเภอใจ นี่คือการหลงผิด มิใช่มีเต๋า หากสามารถบรรลุถึงมาตรฐานของคำพูดที่เชื่อถือได้แล้ว ก็ก้าวข้ามปัญหาความสวยงามของภาพลักษณ์ภายนอกไปนานแล้ว นั่นคือสนามแม่เหล็กที่สั่นสะเทือนร่วมกับเต๋า เป็นกระแสไหลเวียนของสติปัญญาในมิติสูง ในทางกลับกัน แม้จะพูดได้น่าฟังอย่างไรก็ตาม แต่ในใจไร้เต๋า การกระทำไร้คุณธรรม คำพูดที่สวยหรูประเภทที่ไม่มีการค้ำจุน จะของสัจจะจากภายใน จะมีประโยชน์อะไรได้เล่า ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ สิบเจ็ด และ ยี่สิบสาม ล้วนเน้นย้ำว่า ขาดความซื่อสัตย์ย่อมไม่มีความน่าเชื่อถือ เพราะหากคนเราไร้สัจจะ หนทางมีแต่นับวันยิ่งแคบลง และหากมีศรัทธาต่อสิ่งที่เลื่อมใสไม่เพียงพอ ย่อมก่อให้เกิดความวุ่นวายต่อรหัสชะตาชีวิตแน่นอน เหตุใดคนเราจึงไม่น่าเชื่อถือ เพราะความเชื่อถือคือพลังงานที่ไร้รูป ความน่าเชื่อถือที่ภายนอก ย่อมต้องหยั่งรากอยู่ในความซื่อและมีสัจจะจากภายใน ทุกความสัมพันธ์ของชีวิตจำเป็นต้องสร้างรากฐานอยู่บนความสัมพันธ์กับตน หากคนเราผิดคำพูดกับตนเองอยู่เสมอ มักจะให้จิตที่แท้จริงไม่สบายใจ เขาจึงไม่อาจเชื่อถือตนเองอย่างแท้จริง ผู้ที่ไม่ให้ความเชื่อถือแม้แต่ตนเอง จะรักษาสัจจะกับผู้อื่นได้อย่างไร ทั้งนี้การสงสัยตนเองเช่นนี้จะเผาผลาญกำลังกายและความคิดเป็นอย่างมาก เมื่อไม่มีกำลังกายและความคิด สุดท้ายจึงทำไม่สำเร็จสักอย่าง ด้วยเหตุนี้ ทันทีที่ความเลื่อมใสในเต๋าและคุณธรรมในจิตใจเสื่อมคลายลง สิ่งที่คำพูดนำพาออกมา จะเป็นเพียงท่าทีที่เสแสร้ง ไม่ใช่สภาวะจิตที่นอบน้อมจริงใจแล้ว ดังนั้นจึงกล่าวว่า คำพูดที่เชื่อถือได้จำเป็นต้องใช้ความเป็นจริงเป็นพื้นฐาน ความเป็นจริงนี้คือการปฏิบัติตามกฎ ส่วนกฎทั้งปวงที่เราปฏิบัติตาม คือแหล่งที่มาของพลังในร่างกายตน คนเราต้องมีสัจจะจากภายในเท่านั้น จึงสามารถสร้างความซาบซึ้งใจให้ตนเอง และปล่อยพลังทั้งหมดออกมาได้ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกั๋ว วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่วันที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด